สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ ชมพืชพันธุ์ไม้ป่าชมธรรมชาติครับ เป็นป่าไม้ในช่วงฤดูฝน อันนี้เป็นพืชอยู่ในตระกูลกระทิงเพาะหรือว่ามังเพาะหิน ตระกูลเดียวกับอีลอกครับ อันนี้ต้นเขาเป็นต้นเล็กขึ้นอยู่บนหิน ส่วนนี้เป็นเปาะครับ เปาะหูช้าง อันนี้ด้านหลังใบก็จะสีเป็นเป็นสีเลือดหมูหรือว่าสีแดง สีเลือดหมูอมแดงอะครับ อันนี้ก็กินได้นะครับ แต่ ออกจะติดขมๆนิดๆ ก็มีกลิ่นหอมสมุนไพร ใบก็กินได้หัวก็กินได้ครับ ส่วนอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรครับ อาจจะเป็นดอกหญ้าหรือว่าดอกไม้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ผมเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วครั้ง ตอนนั้นไม่รู้จักชื่อ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า บางท้องที่เขาจะเรียกกันว่าต้นดาดทรายหิน หรือว่าบางท้องที่เรียกว่าสันดานหิน เป็นพืชอยู่ในตระกูลส้มกุ้ง หรือว่าบีโกเนีย อันนี้ถ้าผมพูดผิดไปอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันนานแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้ ใบก็สวยครับ พื้นใบสีเขียว มีแต้มสีขาวทั่วบริเวณใบ กำลังออกดอก ดอก ดอกสีเหลืองนวล เกสรสีเหลือง เป็นต้นไม้ขนาดเล็กครับ ชอบขึ้นอยู่ตาม ซอกหินตาม แง่หิน อันนี้ก็เห็นอยู่ต้นเดียวครับ อันนี้คือสภาพของ ของป่าบริเวณ ก็ เป็นภูเขาครับ เป็นภูเขาหิน แต่เนี่ยครับ ดาดทรายหิน หรือว่าสันดานหิน ส่วนก้านต้น ออกสีเข้มๆครับ ออกสี น้ำตาลแกมแดง ผมเคยลองเด็ดใบ ชิมดูครับ จะมีรสส้มๆเปรี้ยวๆ ก็คงจะใช่ครับ พืชอยู่ในตระกูลส้มกุ้ง หรือว่าบีโกเนีย จะมีแต้มแต้มจุดสีขาวๆทั่วตลอดใบเลยครับ ขอบใบก็ ขอบใบจะเป็นคลื่นครับ ครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ